คุณตำรวจคุณช่วยเราเอาไว้มากเลยค่ะขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ อ๋อค่ะ เออ โอเคค่ะเจอกันนะคะแล้วฉันจะโทรหาค่ะโอเคเจอกันค่ะบาย มีอะไรเหรอลูกมีอะไร
สิทธิ์ค่ะ
ดีมาก เยี่ยมมากเลย แบบนั้นแหละแม่ยาย แบบนั้นมันดีมาก รู้แล้วใช่ไหมว่า เงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต แต่ว่าความสุขต่างหากแหละที่สำคัญ มันให้ความหมายกับชีวิต ถ้าแม่กับลูกดีกันได้ เราก็จะได้ไม่ต้องโกหกอีกต่อไป ดีมากเลยสิทธัต ความสุขของเรามันอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว อีกไม่นานแล้ว เราจะได้มีความสุขในแบบที่ เปิดเผยสักที โอ้โอ้โอ้โห
จะไปไหนน่ะ
เออขอโทษครับแม่ยายผมสายแล้วนะ
พูดมากฉันถามว่าจะไปไหน
เออ
จะไปกันเลยไหมเราสายแล้วไปกันเถอะ จะไปไหนน่ะ
หืม
เราไม่ได้ไปปิกนิกนะมันไม่ใช่จุดปิกนิก
แม่ยายผมจะไปออฟฟิศเนี่ย ผมบอกแล้วไงว่าตอนนี้ผมสายแล้วพรุ่งนี้เขาจัดการได้ไหม
ได้ พรุ่งนี้ทำงานให้ตรงเวลาละ ส่วนวันนี้ไปพักผ่อน ฉันไม่หักเงินเดือนหรอกนะ
อืมฮะ
เฮ้ยขยะแขยงเลิกทำแบบนี้สักที
เออ เออไม่ผมกำลังเช็ดขี้หูนะผมคิดว่าน้ำเข้าหูผมหรือเปล่าเนี่ย ผมเลยได้ยินอะไรแปลกๆอะ ว่าไงนะ
จะทำตัวเกลียนๆอีกแล้วสินะ
เอออืม
ไปพักผ่อนได้แล้ว พรุ่งนี้ค่อยไปทำงาน
อะฮะ
ไปกันเถอะ
เออ เอออืม อืม
ค่ะพ่อไม่ต้องห่วงนะ สิทธาสบายดีค่ะ หนูพยายามติดต่อพ่อกับแม่แล้วนะ แต่ว่าพ่อกับแม่ปิดโทรศัพท์นะ
ขอโทษทีนะลูก ที่นี่มีเรื่องนะลูกๆมีปัญหาแต่พ่อกลับโทรหาไม่ได้ พ่อไม่รู้จะแก้ตัวยังไง ให้อภัยพ่อด้วยนะ พ่อขอโทษด้วย
ไม่เอานะพ่อ ทำไมจะต้องว่าตัวเองด้วยล่ะคะ
เนี่ยโรชนีเธอต้องไม่เชื่อแน่เลยแม่เธอให้ฉันลางานด้วยอะ <laughs> ไปทำชายแก่ๆให้ฉันหน่อยนะ
เออ
เธอคุยกับใครอ่ะ
พ่อคะ เออพ่อ
เออพ่อเหรอ เออพ่อหายไปไหนมาลืมลูกแล้วหรือเนี่ยถ้าผมโดนระเบิดตอนที่อยู่ที่รถไฟทำไงเหรอ
ขอโทษทีนะสิทธิ์ ขอโทษทีลูกพ่อลืมโทรหาลูกเลย หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะ
เออเออครับพ่อเออผมสบายดีแล้วนี่จะเศร้าทำไมฮะ
นิสิตพูดบ้าอะไรนะ่ะพ่อรู้สึกผิดแล้วนะ
เออ พ่อเออ พ่อผมล้อเล่นนะผมสบายดีแต่พ่อดูไม่สบายใจเลย พ่อเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไร
เออไม่ต้องห่วงนะพ่อสบายดี โอเคฟังนะมาหาพ่อที่โรงแรมตอนเที่ยงนะพ่ออยากจะเจอหน่อยพ่อขอเจอหน้าหน่อยจะได้พอใจ
โอเคครับพ่อผมจะไป ไม่ต้องห่วงนะ บาย
รัฐคะมีอะไรคุยกับใครน่ะ
ลูกชายผม
มีอะไรไหม หวังว่าสิทธิ์จะไม่เป็นอะไรนะ
มันไม่สำคัญกับคุณหรอก
เอานี่ หมายความว่ายังไงกันน่ะ มันจะไม่สำคัญได้ยังไง เขาน่ะเป็นลูกของฉันนะ ฉันเอาแต่ดูแลกฤติกาเพราะว่าเธอน่ะต้องการฉัน มันก็ไม่ได้หมายความว่า ฉันน่ะจะไม่ได้รักสิทธาอีกแล้วนะคะ
ถ้าคุณรักสิทธิ์คุณก็ควรจะโทรหาเขา รู้ไหมว่าสิทธิ์เจออะไรมา เมื่อวานสิทธิ์ไปที่สถานีรถไฟที่โดนระเบิดน่ะ คุณรู้เรื่องบ้างไหม
อะไรนะ
เมื่อก่อนสิทธิ์เป็นอะไรแม้แต่นิดเดียวคุณก็แทบจะบ้าตาย เขารอดมาได้อย่างหวุดหวิด คุณคิดจะโทรหาเขาบ้างไหม
พูดอะไรนะราช แล้วทำไมคุณจะต้องมาด่าฉันทุกเรื่องเลยล่ะ แล้วทำไมจะต้องมาทำอะไรให้มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วยล่ะเดี๋ยวนี้น่ะ
ผมทำให้เป็นเรื่องใหญ่งั้น
ใช่ คุณทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ สิทธิ์เป็นลูกชายฉัน ฉันรักเขามากนะ
ทำไมโง่จังนะทำกาแฟดีๆไม่เป็นหรือไงใครจ้างเธอมากันเนี่ย
ทำไมกฤติกาถึงตะโกนนะ กฤติกา
คุณกำลังทำผิดมากนะเซมมี่ คุณกำลังรักลูกไม่เท่ากัน คุณกำลังลืมสิทธิ์ ทำอะไรเนี่ย บ้าหรือเปล่า
เหล้านี่เรียกว่าเพชรดื่มซะ แล้วนายจะหายเครียดและสบายใจขึ้น เพชรมันมีไว้เพื่อตัดเพชรดื่มมันซะเหล้าตัวนี้มันแรงและหายากด้วย กินซะนานๆเนี่ยนายจะได้กิน ของแพงๆแบบนี้ใช่ไหม
ฉันจะหยุดตัวเองได้ยังไงกาฟู หนังธุรคานั่นมันทำเป็นใจดี ฉันจะทำยังไงดี ฉันเลยเรียกนายมา ไม่มีแผนอะไรใช้ได้ กับดีๆทั้งนั้น
อืม
เราจะต้องเล่นเรื่องส่วนตัวของมันหน่อยแล้ว เพราะว่ายิ่งเล่นเรื่องส่วนตัว ความเกลียดชังก็จะมากขึ้น ใช่ไหมล่ะกาฟู
อืม ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเอาโซ่คล้องตัวเองตั้งแต่ที่นังนั่น ทำให้ธุรกิจของฉันล้มละลายไปแล้วล่ะจำไว้ด้วย
คุณทำเพชรให้ผู้หญิงใส่ไม่ใช่เหรอแสดงว่าคุณทำงานให้ผู้หญิงน่ะสิแล้วทำไมคุณถึงไม่ชอบฉันล่ะ เพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงที่มีธุรกิจรุ่งเรืองกว่า เป็นที่น่านับถือกว่าอย่างนั้นน่ะเหรอ
ฉันต้องออกจากประเทศนี้ไป แต่ว่าฉัน ฉันกลับมาแล้ว และเสืออย่างฉัน ไม่มีทางที่จะเมตตาใครทั้งนั้น นั่งดีๆ ดีๆ ผู้หญิงที่เราเกลียด
โอ้โหขอบคุณพระเจ้าดีแล้ว ที่ลูกไม่เป็นอะไร
ผมสบายดีนะพ่อแต่ว่าพ่อเนี่ยเป็นอะไร พ่อไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าฮะพ่อฟังดูหัวเสียมากเลยผมถามพ่อแต่พ่อก็ไม่ยอมบอกผม
มันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกลูก สิทธิ์พ่อคิดถึงลูกกับโรชนี มันก็แค่นั้นเอง
นี่พ่อไม่เป็นอะไรหรอกนะอีกไม่กี่วันอีกไม่นานแล้ว ตอนนี้โรชนีรู้แล้วว่าการรวยการจนเนี่ยมันไม่สำคัญแล้ว ขอให้มีความสุขก็พอพ่อแล้วก็ หลังจากเมื่อวานนี้ แม่ยายผมก็เริ่มเปลี่ยนไป และอีกไม่นาน เธอก็จะเข้าใจ พ่อพ่อ พ่อเป็นอะไร ใต้ตาดำเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าพ่อทำไมถึงเครียดแบบนี้ทำไมปิดบังอะไรจากผม
อย่าเพิ่งรับสายนะ อย่าบอกแม่ว่าแกอยู่กับพ่อนะ
พ่อ พ่อทะเลาะกับแม่ใช่ไหม คือเออผู้หญิงเออผู้หญิงนั่นชื่ออะไรนะกฤติกาเหรอเพราะเธอใช่ไหม
อือหือ ฮะ
รัฐเวีย
คิดว่านายจะมาพักผ่อนซะอีก นั่งลงสิ แปลกไหมล่ะสิทธิ์ เราเจอกันครั้งแรกก็ที่โรงแรมนี้ จำได้ไหม ตอนนั้นน่ะ นายบอกว่านายคือ สิทธา คูรณา อืม <laughs> ไม่เป็นไร วันนี้เรามาชดใช้กันดีกว่า ฉันจะเลี้ยงอาหารเที่ยงนายเอง เออขอโทษทีผมไม่เห็นคุณ ผมว่า เราน่าจะเคยเจอกันมาก่อนนะครับ เออสวัสดีครับผมรัตเวีย ภรรยาของสิทธาโรชนีก็เหมือนหลานผม คือว่าพวกเราเป็นญาติกันนะครับ โอ้สวัสดีครับ อืม ว่าไงครับ พี่ชาย
รถเวีย นี่คือพ่อฉันเอง คุณครูเครจา
โอ้สิทธานายนี่จริงๆเลยนะทำไมไม่แนะนำให้ฉันรู้จักเขาก่อนล่ะ สวัสดีครับลุง ไม่เป็นไรพ่อมาที่นี่เอ่อเพื่อมาธุระนะ มาถ่ายทำก็เลย ต้อง เรียกสิทธิ์มาที่นี่ด้วย ถ้ามาคนเดียวเราคง ไม่มีปัญญามานั่งดื่มที่นี่หรอกนะ โอ้เจ๋งดีนะครับคุณนี่เป็นนักร้องเหรอ ไม่ครับ ผมเป็นศิลปินมือใหม่ โอ้ แต่ผมเชื่อว่า ไม่มีงานไหนเล็กหรือว่าใหญ่ไปใช่ไหมครับใช่ไหม ใช่เลย พ่อก็คิดแบบนั้น เออโอเคขอตัวก่อนนะพ่อต้องรีบไปแล้วครับ ต้องรีบไปถ่ายทำต่อ
โอเคพ่อ พ่อ ไว้เจอกัน
โชคดีลูก
ไว้ผมจะไปหานะดูแลตัวเองด้วยไว้โทรคุยกัน
อืม
โอเคนะบาย
นี่เสร็จ เรายังไม่ได้กินมื้อเที่ยงด้วยกันเลยนะ ไม่เป็นไรเอาไว้ครั้งหน้าก็แล้วกันนะ ฉันไปออฟฟิศก่อนแล้วนายจะไปไหนล่ะ
เออ ฉันจะกลับบ้านแล้ว
อืมโอเค
พ่ออยากจะบอกอะไรเราสักอย่างแน่เลย แต่ว่าเรายังคุยกันไม่จบเลย ขออีกเดือนเดียวพ่อ เดือนเดียวแค่นั้นแหละลูกสะใภ้พ่อจะลืมเรื่องอคติทั้งหมดไป แล้วเราจะกลับไปอยู่บ้านกัน เราจะได้เลิกโกหกสักที อีกแค่เดือนเดียวเท่านั้น แค่เดือนเดียว
สิทธิ์คูเคราจา ฉลาดดีนี่แต่ว่าฉันไม่ได้โง่นะ ต้องมีอะไรระหว่างแกสองคนแน่นอน ฉันน่ะทำให้แกสารภาพออกมาไม่ได้ แต่ว่าพ่อแกน่ะมันอ่อนแอ มันจะต้องบอกความจริงกับเราอย่างแน่นอน แกคอยดูก็แล้วกัน สิทธาตคุเคราจา
คนใช้พวกนี้เนี่ยมาทำงานชักช้า ไปเอาชามา แล้วก็ขอขนมด้วย ฉันปวดหัวมากอะตอนนี้นะ โอ้ย
กฤติกา
เธอ ต้องการอะไร
มีเปล่าคนใช้บอกว่าลูกปวดหัวน่ะ
แล้วไง เธอเป็นหมอเหรอ
ไม่ไม่ใช่จ้ะแต่ว่า แม่เป็นแม่นะ นิชาน่ะไม่ทำให้หายปวดหัวหรอกแม่ก็เลยเอาน้ำมันมาให้จะได้บรรเทาอาการ
ฉันไม่ทาน้ำมันพวกนี้นะ มันเป็นน้ำมันคุณใส่หรือเปล่าล่ะ หวังว่าจะไม่ได้วางแผนฆ่าฉันนะ
โอเค
โอเค ฟังนะ เอางี้ก็ได้ นวดหัวให้ฉันแล้วกัน
จริงเหรอ โอเค เออ เออ
ไหนบอกมาหน่อยสิ ทำไมลูกชายเธอไม่มาล่ะ เขากลัวฉันเหรอ <laughs> บอกมาสิเขาไปไหน ไม่เห็นเขากลับบ้านเลย มีอะไรหรือเปล่า ที่บ้านเนี่ย
เออเขา เขาน่ะ เขาไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะ เขาก็มาเรื่อยๆนั่นแหละ
โอเค ไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก ความลับของครอบครัวเธอนี่ ถามไปอย่างนั้นแหละ เขาน่ะน่าเบื่อเป็นลูกพี่ลูกน้องฉันทั้งทีฉันไม่สนใจหรอก ช่างหัวมัน
เออ ไม่กฤติกา ลูกก็คือครอบครัวนะ โอเค แม่จะบอกความจริงให้